สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเจาะคอนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ต ผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของการเจาะคอนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ ญาติที่รู้จักนะครับ หรือญาติสนิทหรืออาจจะเป็นเพื่อนก็ตามที่เข้าโรงพยาบาลแล้วมีอาการหนักนะครับ แล้ววันหนึ่งคุณหมอก็เดินมาถามว่าผู้ป่วยเนี่ยต้องเจาะคอ ญาติจะให้เจาะคอไหม ของผมเองก็เคยบอกคนไข้ของผมหลายคนนะครับในเรื่องของการเจาะคอ คำถามส่วนใหญ่ที่ถามกลับมานะครับ คือเขา ทุกคนจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นหนัก มันจะเสียชีวิตแล้วใช่ไหม ถึงต้องเจาะคอนะครับ วันนี้ผมก็เลยทำคลิปขึ้นมาเพื่อจะได้เป็นความรู้ว่าการเจาะคอคืออะไรนะครับ เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร แล้วมันเจาะแล้วมันจะอันตรายไหมอย่างเงี้ยนะครับ ก็ข้อมูลนะครับ ก็เอาส่วนหนึ่งได้จากคุณหมอนาเซอร์วัตตีนะครับ เขาเป็นคุณหมออยู่ที่จอห์นฮอปกินนะครับ เขาก็เขียนเป็นคุณหมอหูคอจมูกนะครับ เขาเขียนบทความกับการเจาะคอขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูพร้อมกันนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่แสดงให้เห็นของคนที่เจาะคอนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นท่อพลาสติกเนี่ยที่ใส่เข้ามาบริเวณคอนะครับ เพื่อช่วยในการหายใจ ก็จะหายใจได้บริเวณคอนะครับ ก็จะแทนตรงจมูกกับปากไปนะครับ ก็หายใจผ่านตรงคอตรงนี้นะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพจากจอห์นฮอปกินนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของ เครื่องช่วยหายใจนะครับ ที่ต่อเข้ามา ตรงรูที่เจาะคอบริเวณคอนะครับ อันนี้เป็นคางผู้ป่วยนะครับ ตรงนี้ตรงคอ ก็จะมีท่อพลาสติกเนี่ยขึ้นมานะครับ เพื่อต่อไว้สำหรับช่วยในการหายใจนะครับ อาจจะต่อเครื่องช่วยหายใจอยู่นะครับ หรือว่าอาจจะผ่านตัวหน้ากากออกซิเจนก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความหนักเบาของผู้ป่วยนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงต้องเจาะคอนะครับ การที่เราต้องเจาะคอเนี่ยแสดงว่ามันมีปัญหาในการหายใจเกิดขึ้นนะครับ เราไม่สามารถหายใจเอาลมเนี่ยเข้าสู่ปอดของเราได้ การที่ไม่สามารถหายใจได้เนี่ยปัญหาบางครั้งมันไม่ได้เกิดกับปอดนะครับ บางครั้งเนี่ยการที่เราจะหายใจได้เนี่ยหนึ่งเราต้องมีสมองที่ดีนะครับ เราต้องรู้ตัวตื่น แล้วควบคุมการหายใจอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือต้องมีสมองที่ดี อันที่สองเราต้องมีปอดที่ดีด้วยนะครับถ้าปอดมีการติดเชื้อรุนแรง มีปอดรั่ว มีน้ำท่วมปอดเนี่ย บางทีเราก็หายใจไม่ไหวนะครับ อันที่สามคือเราต้องมีกล้ามเนื้อในการหายใจที่ดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีสมองดี มีปอดดี แต่กล้ามเนื้อเราไม่มีแรงเลย อย่างเงี้ย เราก็หายใจไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือเราไม่สามารถเอาลมเข้าปอดได้นะครับ หรือบางคน การหายใจเนี่ยยังทำได้แต่ ไอเอาเสมหะออกมาจากปอดไม่ได้นะครับ พอไอเอาเสมหะออกมาจากปอดไม่ได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเสมหะมันจะไปอุดหลอดลมนะครับทำให้ออกซิเจนตกกระทันหันแล้วก็หมดสติได้เลยแล้วก็ถึงชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นตรงสาเหตุหลักๆตรงนี้เนี่ยคือเป็นสาเหตุที่เราต้องเจาะคอนะครับ ซึ่งถ้าดูภาพเนี่ยเราจะเห็นว่า เวลาที่เราหายใจเนี่ยทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยมันก็เริ่มจากรูจมูกใช่ไหมครับไปถึงโพรงหลังจมูกนะ ไปถึงแถวๆส่วนของกล่องเสียงใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยลงมาข้างล่างไปส่วนของหลอดลมนะครับหลอดลมใหญ่ที่คอแล้วก็แตกเป็นหลอดลมไปปอดขวาไปปอดซ้ายอันนี้ก็คือทางเดินหายใจของเรานะครับ เวลาที่คุณหมอมาคุยเรื่องเจาะคอเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราสงสัยว่าเอ๊ะมันต้องทำทันทีเลยไหมนะอันนี้มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับบางทีเราสมมุติเราเราได้รับอุบัติเหตุนะครับใบหน้าเสียหายหรือโดน อาจจะแพ้ยารุนแรงหรือว่าโดนผึ้งต่อยแล้วหน้าบวมมากหายใจไม่ได้อย่างเงี้ยบางทีอาจจะต้องทำเป็นภาวะฉุกเฉินเลยนะครับเพื่อช่วยในการหายใจนะ แต่กับอีกกรณีหนึ่งถ้าเรานอนโรงพยาบาลมาสักระยะหนึ่งแล้วต้องเข้า ไอ ซี ยู นะครับแล้วมีเครื่องช่วยหายใจอยู่อันเนี้ยแสดงว่าเรานอนมาสักพักหนึ่งแล้วคุณหมอก็จะเริ่มคุยอาจจะสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองเนี้ยเขาก็จะค่อยคุยเรื่องของการเจาะคออันเนี้ยอาจจะมีการตัดสินใจของญาติก่อนสักช่วงหนึ่งก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำฉุกเฉินทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตอนนั้นหายใจไม่ได้แล้วมาห้องฉุกเฉินเนี่ยอันนี้อาจจะต้องทำทันทีเพื่อช่วยชีวิตนะครับ การเจาะคอจริงๆแล้วเนี่ยในภาษาอังกฤษนะครับเราจะใช้คำว่า tracheostomy นะครับซึ่งไอไอไอ tracheos เนี่ยมาจาก trachea ก็คือแปลว่าหลอดลมใหญ่ของเรานะครับ ostomy ก็คือการที่เราเปิดรูบริเวณหลอดลมใหญ่ของเรานะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นรูเปิดบริเวณคอการทำเนี่ยจะเป็นการผ่าตัดเล็กนะครับคือถ้าเทียบผ่าตัดใหญ่เนี่ยผ่าตัดใหญ่เราต้องคิดภาพเช่นไปผ่าเปิดหัวใจ ดูเส้นเลือดใหญ่นะครับผ่าตับผ่าม้ามอะไรเงี้ยพวกนี้มันเป็นผ่าตัดที่ที่ค่อนข้างใหญ่ใช้เวลาใช่ไหมครับ ของการเจาะรูที่คอเนี่ยมันเป็นการผ่าตัดเล็กใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงบางทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะครับเป็นการทำเพื่อให้ลมเนี่ยเข้าสู่ปอดได้แล้วก็จะมีการใส่ท่อเนี่ยผ่านรูค้างเอาไว้นะครับเป็นท่อพลาสติกนะครับเพื่อช่วยในการหายใจเข้าปอดแทนจมูกนะครับแล้วก็สามารถไว้ดูดเสมหะได้นะครับตรงนี้เนี่ยเราอาจจะทำเป็นชั่วคราวหรือถาวรก็ได้ขึ้นกับโรคที่คนไข้เป็นนะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นอายุน้อยเป็นอุบัติเหตุมานะครับหรืออาจจะแพ้ยามาแล้วหลอดลมบวมนะครับแล้วเจาะคอไปพวกนี้ก็เป็นชั่วคราวพออาการแพ้ยาดีขึ้นอุบัติเหตุหายบวมและดีขึ้นพวกนี้ก็รูที่คอสามารถปิดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดถาวรเนี่ยเรามักจะพบในคนที่เป็นโรคเนี่ยเรื้อรังมานาน เช่นบางคนเป็นโรคกล้ามเนื้อฝ่อลีบใช่ไหมครับ หรือเป็นโรคหลอดเลือดสมอง กลุ่มนี้เราคิดว่าโรคหลักเนี่ยมันไม่น่าจะดีขึ้นและมีแต่จะแย่ลง อย่างเงี้ยการเจาะคอก็อาจจะเป็นถาวรนะครับ ใครจะต้องเจาะคอบ้าง ส่วนใหญ่เราจะเจอในคนที่ใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ โดยเฉพาะการใช้เครื่องช่วยหายใจนั้นน่ะนานเกินประมาณสักสองสัปดาห์ไปแล้ว อันเนี้ยคุณหมอมักจะพิจารณาเรื่องของการเจาะคอนะครับ ถ้าคุณหมอมองว่าเอ๊ะมันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยนะ เขาก็จะคุยเรื่องของการเจาะคอนะครับ หรือคนที่มีทางเดินหายใจส่วนบนอุดกั้นนะครับ ตั้งแต่ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่จมูกใช่ไหมครับ โพรงจมูก บริเวณช่องคอกล่องเสียง ซึ่งเราก็เจอได้เช่นผมเคยมีคนไข้ที่เป็นมะเร็งนะครับ มะเร็งบริเวณลิ้นเนี่ย แล้วมันอุดตันหายใจไม่ได้ เขาก็ต้องมาเจาะคอนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยมันอุดกั้นนะครับ บางคนไม่ไอเลยนะครับ จากโรคหลอดเลือดสมองหรือไอไม่ดีนะครับ การเจาะคอเนี่ยก็จะช่วยดูดเอาเสมหะออกมาจากปอดได้นะครับหรือคนที่ต้องการให้ออกซิเจนเสริมเข้าสู่ปอดนะครับ คนกลุ่มนี้ก็อาจจะพิจารณาเรื่องของการเจาะคอนะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายโรคนะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดเราถึงวันนั้นเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมาคุยนะครับ ว่าทำไมถึงต้องเจาะคอ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน ในข้อบ่งชี้ประมาณนี้นะครับ ถามว่ามีโรคอะไรบ้างล่ะที่ต้องเจาะคอ ถ้าอยากจะรู้ชื่อโรคเลยเนี่ยอย่างเช่นโรคทางเดินหายใจเราเนี่ยมีเนื้องอกนะครับ อย่างเช่นเนื้องอกอยู่ในกล่องเสียงอย่างนี้ใช่ไหมครับ หรือเป็นมะเร็งนะครับ หรือมีการติดเชื้อในปอดที่มันทางเดินหายใจก็ได้ที่มันรุนแรงนะครับ อาจจะบวมหรือบาดเจ็บนะครับ การบาดเจ็บเช่นอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มอะไรเงี้ย พวกนี้บางทีกล่องเสียงหรือบริเวณใบหน้าเรามันบาดเจ็บกระดูกหักเนี่ย มันก็บวมหายใจเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องเจาะบางคนมีสิ่งแปลกปลอมอุดตัน อาจจะเป็นฟันปลอมหลุดเข้าไปนะครับ เป็นอาหาร ถ้าเด็กเล็กๆบางทีเป็นเหรียญบาทเป็นอะไรเนี้ยหลุดเข้าไปกระทันหันเนี่ย หายใจไม่ได้ตอนนั้นก็ต้องเจาะคอช่วยชีวิตนะครับ บางคนเป็นโรคปอดเรื้อรัง โดยเฉพาะโรคถุงลมโป่งพอง หรือว่าโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังอย่างเงี้ยนะครับ โรคนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะต้องเจาะคอได้นะครับ มีทรวงอกที่มันบาดเจ็บนะครับหรือมีกล้ามเนื้อกระบังลมที่อ่อนแรงทำงานไม่ได้นะครับ โรคอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นโรคของทางระบบประสาทที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรง มีการสำลักบ่อยๆนะครับ หรือมีไขสันหลังที่บาดเจ็บรุนแรงนะครับ ผมก็เคยเจอคนไข้ที่มอเตอร์ไซค์ล้มแล้วบาดเจ็บบริเวณกระดูกสันหลังบริเวณคอนะครับ ทำให้เขาไม่มีแรงในการหายใจนะครับ ไม่สามารถออกแรงกระบังลมได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มนี้ก็ต้องเจาะคอนะ หรือบางคนไม่รู้ตัวเลยนอนโคม่านานๆ กลุ่มนี้ก็เจาะคอเหมือนกันนะครับ ถามว่าถ้าเจาะคอแล้วเอารูเนี่ยที่คอปิดได้ไหมปิดได้นะครับแต่ต้องมีสี่ข้อตามนี้นะครับอันที่หนึ่งคือเขารู้ตัวดีสามารถสื่อสารได้คำว่าสื่อสารได้เนี่ยบางคนคิดว่าแค่มองตามองไปมองมาอันนี้อันนี้ยังไม่ถือว่าสื่อสารได้นะครับสื่อสารได้เนี่ยควรจะเป็นเช่นทำตามคำสั่งกำมือแบมือชูสองนิ้วได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือหรือเขาคุยแล้วดูเหมือนจะพยักหน้าส่ายหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้นี่เรียกว่าสื่อสารได้นะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วนะครับการเรื่องของเสมหะก็น้อยลงแล้วก็ไอแรงมากนะครับเพราะถ้าเกิดไอยังไม่แรงเสมหะยังเยอะมากเนี่ยกลุ่มนี้ไปปิดรูก็จะเกิดการอุดตันจากเสมหะได้นะครับแล้วก็การหายใจปกติเนี่ยดูสบายดีแล้วไม่ได้ติดขัดอะไรต้องมีสี่ข้อนี้นะครับถึงว่าจะมาปิดรูที่คอได้ บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วเวลาเราไปเจาะคอเนี่ยมันมีผลแทรกซ้อนเยอะไหมนะครับผลแทรกซ้อนที่เราจะเจอได้นะครับก็คือเลือดออกเพราะมันเป็นการผ่าตัดใช่ไหมครับมันยังไงมันก็อาจจะมีเลือดออกได้แต่เลือดออกเนี่ยหนึ่งปกติแล้วเลือดออกไม่ได้เยอะนะครับเลือดออกน้อยแล้วก็คนที่มีความผิดปกติเช่นเกล็ดเลือดต่ำการแข็งตัวของเลือดผิดปกติเราก็จะมีการเจาะเลือดก่อนไปทำนะครับเพื่อให้ผลข้างเคียงตรงนี้น้อยลง บางคนมีปอดรั่วได้นะครับเพราะว่าเกิดจากการลมที่มันเซาะไปตอนที่เรากำลังเจาะคอนะครับแต่พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นไม่ได้รุนแรงมากนะครับอาจจะมีลมในช่องว่างระหว่างอกในขณะผ่าตัดเกิดขึ้นได้เล็กน้อยนะครับหรือลมในชั้นใต้ผิวหนังพวกนี้เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าร่างกายเราก็จะดูดซับลมตรงนี้ออกไปได้เองนะครับ บางคนอาจจะมีกลืนลำบากเสียงแหบได้นะครับอันนี้ไม่ได้พบบ่อยมันเกิดจากการที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะอ้วนหรือหรือกายภาพของเราเนี่ยมันผิดปกติไปเล็กน้อยพอคุณหมอเขาลงมีดผ่าไปเนี่ยปกติเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงพวกเส้นประสาทเส้นเลือดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไปโดนเส้นประสาทบริเวณนั้นเนี่ยอาจจะมีผลทำให้เราเสียงแหบกลืนลำบากอะไรเกิดขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็คือผลแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นนะ โดยสรุปก็คือว่าถ้าคุณหมอบอกว่าต้องเจาะคอนะครับหมายความว่าอย่างไรนะครับเวลาที่คุณหมอบอกเจาะคอเนี่ยก็คือถามว่าอาการหนักไหมก็ต้องมีอาการหนักระดับหนึ่งใช่ไหมครับที่ทำให้หายใจเนี่ยปกติไม่ได้นะครับแต่ถ้าเจาะคอไปแล้วเนี่ยการหายใจเนี่ยจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอาจจะรอดชีวิตได้หรือสามารถหยุดเครื่องช่วยหายใจได้ถ้าตอนนั้นใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่นะ และอาจจะออกกลับ ออกจากโรงพยาบาลกลับไปที่บ้านไปอยู่กับญาติพี่น้องได้นะครับ ซึ่งตรงนี้คุณหมอเขาพิจารณาแล้วว่าการเจาะคอนั้นมีประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยถือเป็นการรักษาวิธีหนึ่งนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดมีคนมาถามเรื่องของการเจาะคอเนี่ยก็คิดว่าคำตอบนี้น่าจะทำให้เราเข้าใจเรื่องของการเจาะคอมากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ